คลิปนี้จะพาไปดูนะคะว่ากว่าจะไปอิสราเอลเนี่ยต้องทำไงบ้าง
ต้องกินส้มตำก่อนเลยครับ
เพราะว่าอะไรคะ
ไปนู่นไม่มีกินครับผม
ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ของนัทกับแนนก็คือว่าเราอาจจะไม่ผ่านวีซ่า ถ้าจะฉีดวัคซีนให้ครบ 14 วันนะจะต้องฉีดภายในพรุ่งนี้เท่านั้น
เราขอไปสองสิทธิ์แต่เหมือนมันได้แค่สิทธิ์เดียว
ฮะจริงปะเนี่ย
จริง
สวัสดีครับ พอดีจะโทรมาเช็คผลวีซ่า
ตอนนี้นะคะเราก็เริ่มทำเอกสารกัน น้องก้าวนะคะผู้จัดการของเรา มีอะไรบ้างน้องก้าว
คร่าวๆก็เหมือนวีซ่าประเทศอื่นเลย แบบฟอร์มการยื่นหนังสือเดินทาง statement แผนการเดินทางตั๋ว ใบจองที่พัก
เออรูป
รูปคร่าวๆเหมือนทุกที่
ประกันการเดินทาง หลักฐานการทำงาน คือจริงๆ เวลาขอวีซ่าเนี่ย อะไรก็ตามที่มันจะ make sense ว่าคุณไม่ได้ไปลี้ภัยอยู่ประเทศเขาอะคุณไปแล้วคุณจะกลับมาเนี่ย นั่นคือหลักฐานที่สำคัญ แล้วก็เตรียมไปเผื่อนะ อะไรไม่ใช้เดี๋ยวเขาคืนเรามาเอง
ไปสัมภาษณ์วีซ่าพรุ่งนี้แล้ว ซึ่งคนที่จะไปสัมภาษณ์วีซ่าก็จะมีนัท
แนนค่ะ
ผม
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องไปอีกแล้วครับ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าผมมีพาสปอร์ตเยอรมัน ก็ไปเหมือนกันแต่ไปส่ง
ก็คือพี่แดนไม่ต้องสัม
แบนค่ะ อันนี้คือ Nisamanee แบน
แม่หยุดขายของ
คืออะไรอ่ะ
Nisamanee แบน Nisamanee แบนยั่วได้แบบว่าไม่ต้องใส่กางเกง
เฮ้ย
ไม่ได้ไปสัมภาษณ์
เฮ้ยเราเซ็กซี่ต่อเราไหม
ใส่ Nisamanee แบนไงทำไมอ่ะ
ทำไมพี่แดนไม่ต้องสัมภาษณ์
ผมมีพาสปอร์ตเยอรมันนะครับตั้งแต่เกิดมา เพราะว่าพาสปอร์ตเยอรมันเนี่ยเขาถือว่าเป็นเหมือนพาสปอร์ต
เกรดเอ
เรียกว่าเกรด A ก็ได้ถูกต้อง
อืม
คือไปประเทศไหนส่วนใหญ่เขาก็จะเดินเข้าได้เลย หรือไม่บางประเทศก็แค่ทำออนไลน์ก่อนเข้าประเทศ 24 ชั่วโมง เหมือนอเมริกา อิสราเอลก็เหมือนกัน
พี่แดนก็จะสบายหน่อย
ใช่ไม่ต้องไปทำเรื่องอะไรเลย ถือเล่มเดียวเดินเข้า ซึ่งเวลาเดินเข้าเนี่ยเขาก็ไม่ตรวจด้วยนะ ว่าเราไปทำออนไลน์ 24 ชั่วโมงหรือยัง ส่วนใหญ่ก็เห็นปุ๊บเชิญครับต้อนรับ welcome welcome
ตัดภาพมาที่สัญชาติไทยแบบเรา ก็ต้องทำเอกสาร
เป็นปึกแต่ผมก็มีสัญชาติไทยนะครับ เดี๋ยวจะหาว่าผมไม่รักสัญชาติไทย ผมก็มีเหมือนกันครับ เพียงแต่เวลาเดินทางต่างประเทศก็ใช้สัญชาติเยอรมัน
ตัดภาพมาที่คนไทย
มันต้องเยอะอยู่แล้วเพราะว่าเป็นที
ปึ้งนี่ คลิปนี้นะคะก็เป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่
อยากจะไป
อยากจะไปอิสราเอลบ้างเนาะ
หลายๆคนอ่ะทักมาถามตลอดเลยว่า ไปอิสราเอลไปได้หรอแบบเขาลบกันไม่ใช่หรอเดี๋ยวเราจะพามาดูว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ลบทั้งประเทศ
พรุ่งนี้นัทแนนแล้วก็แม่มิ้วกี้เนี่ยต้องไปสัมภาษณ์วีซ่าเราก็เลยมาประชุมเพลิงกัน แล้วก็จะคุยถึงแผนของทริปนี้ด้วย
ใช่
แต่ก่อนอื่นเลยการไปเชียร์นางงามเราต้องมีอะไรแม่
เอามีชุดอยู่แล้วเพราะว่าตอนนี้ช่างตัดชุดกำลังมา
อ่ะเดี๋ยวเราไปตัดชุดกัน
ถ้าพวกเราเห็นชุดฉันแล้วพวกเราอย่ามาอิจฉา
ไหนคะแม่โอ้ย
ชนะเลิศ
MP มิ้วกี้ ไปรยา
ทำกันบ้านเนี่ย
Oh my goodness
เพราะเราคิดธีมกันว่าปีที่แล้วตอนไปเชียร์แมนด้าเราใส่ผ้าไทยไปละ
ถูกต้อง
แต่ว่าปีนี้ตอนไปเชียร์น้องแอนเนี่ยจะทำไงให้มันไม่ซ้ำมุกเดิม
E R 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 E R
จะเห็นว่าน้องอ่ะใส่ชุดมวยไทยในรอบชุดประจำชาติเราก็กะว่าเอ้ยงั้นเราจะออกแบบชุดมวยไทยกึ่งราตรี
ถูกต้อง E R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 
โอ๊ยชุดพี่เอาใหญ่ๆเต็มๆส่วนชุดน้องแนนเอาเล็กๆเบาๆ
ก็นี่แหละก็คือตัวนี้แหละไม่ต้องตัดแล้ว
ก็เปลี่ยน
อันนี้ใส่ใจแบน
อะไรแค่นี้เรากันซีนน้องเพราะว่าเดี๋ยวน้องต้องช่วยนัด take care โฮทุกอย่างตรงหน้างานดังนั้นแนนจะใส่ชุดเต็มไม่ได้
เออ
เราต้องแต่งเป็นแอนชิลีทุกคนค่ะ
เฮ้ยต้องติดอย่างนี้เลย
ห่วย แอน
And
ชิลี
Chili
สกอต
Scott
คามเบต
Campbell
ชอบชุดมันต้องดู glam ขึ้น ตรงนี้ก็อาจจะปักหมดเลย ไอ้บนธงชาติเนี่ยเป็นป้องอ้อยสีน้ำเงิน สีแดง สีเงินตรงนี้เนาะ
เป็นผ้าไหม
ก็คือตอนนี้ทำทุกอย่างแบบไฟไหม้มาก เพราะว่าเนี่ยคือวันที่ 23 พฤศจิกายนนะคะ แต่ว่าเราจะบินกันวันที่ 9
สวัสดีค่ะคุณคณา
คุณคณาโพ สอันนี้ก็จะมาตัดชุดสำหรับช่วงอยู่ในอิสราเอล ซึ่งคุณคณาก็ตัดชุดให้น้อง
แอนชิลีสกอตแคมเมสไทยแลนด์
ยาปัญหาหลักๆของทริปนี้คือตั๋วเนี่ยยังไม่ขาย ทาดาเช้าวันที่ 24 นะคะ เวลา 8 โมงนิดๆ ตอนนี้นะก็อยู่ในตึก Ocean Tower 2 นะคะ ซึ่งเป็นที่ตั้งสำหรับสถานทูตอิสราเอลเนาะ โดยการนัดทำวีซ่านะคะ เขานัดเรา 9 โมง ตอนแรกนัดก็มาถึงก่อนตั้งแต่ 8 โมงครึ่ง แต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้ไปนั่งกินกาแฟรอเลย เพราะว่า 9 โมงเขาถึงจะเริ่มให้ต่อคิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มั่นใจว่าเรามีวีซ่าอเมริกา เคยไปมาหลาย ๆ ประเทศ แล้วก็statement ตั๋วบินไปกลับอะไรครบ ก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหา ก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีว่าแบบผ่านไม่ผ่าน แล้วก็ดูการแต่งตัวก่อน อย่างวันนี้นะก็แต่งตัวแบบเรียบร้อยนิดนึงเดี๋ยวจะติดกระดุมแล้วก็ไม่ได้แต่งหน้านะคะผม แต่ว่าส่วนน้องแนนก็จะเป็นเดรสแต่งหน้าหน่อยๆ อันนี้ก็คือเป็นเดรสแบบนี้ เดี๋ยวมาดูว่าเสื้อผ้าจะมีผลต่อการยื่นวีซ่าไหม โอเคมึนตอนนี้นัดขึ้นไปสัมภาษณ์วีซ่ามาเสร็จแล้วนะคะ ยากมาก
ที่สุดไม่เคยขอวีซ่าแล้วยากขนาดนี้
ถ้าใครจะมานะคะ ควรจะไม่พกกระเป๋ามาเลยหรือว่ามีเพื่อนมารอ
ใช่
เพราะว่ากระเป๋าเนี่ยเขาจะให้เอาไว้ข้างล่างเลยไม่ให้เอาขึ้น เข้าไปถึงนะคะ ห้องก็จะไม่ได้ใหญ่มาก เจ้าหน้าที่น่ารักแต่ปัญหาที่เกิดขึ้นตอนนี้ของนัทกับแนนก็คือว่าเราอาจจะไม่ผ่านวีซ่าเพราะว่าเรื่องวัคซีนค่ะ
มีแค่สองช่อง
ฉีดวัคซีนครบแล้วต้องฉีดก่อนให้ครบ14วันแล้วก็ไม่เกิน6เดือน
ฮะ อย่างนัทกับแนนฉีดจอห์นสันที่อเมริกามาใช่ป่ะแต่ว่าฉีดตั้งแต่เมษาซึ่งพอมาเดือนเนี้ยธันวาเขาบอกว่ามันไม่ทันแล้วมันหมดอายุนัทอะกับแนนจะบินวันที่ 9 ถ้าจะฉีดวัคซีนให้ครบ 14 วันนะจะต้องฉีดภายในพรุ่งนี้เท่านั้น ตอนนี้ก็เลยกำลัง search กันนะคะ ว่ามีที่ไหนแบบสามารถฉีดวัคซีนได้เลย แล้วก็เลือกยี่ห้อไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะไม่ว่าจะเป็นซีโนแวคซีโนฟาร์มแอสตราโมเดอร์นาหรือว่าไฟเซอร์เนี่ย ทางอิสราเอลไม่ได้ซีเรียส ขอแค่ฉีดก่อนไป 14 วัน ตอนนี้ปวดหัวมากแล้วก็มึนเพราะว่าหนึ่งเราจ่ายค่าตั๋วไปแล้ว จองโรงแรมใดๆไปหมดแล้ว แต่ถ้าวีซ่าไม่ผ่านก็คือเสียเงินเปล่านึกออกปะ
ตามหาอยู่นะ
คือตอนเนี้ยนัดก็โพสต์กันแล้วนะคะว่าตามหาวัคซีนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ไหมภายใน1 วัน
อัปเดตนะคะ คือตอนนี้ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณพี่เขาโทรมาบอกว่าสละสิทธิ์ให้เรา เพราะว่าเขาซื้อสิทธิ์ไว้ก่อนแล้ว แต่ว่าเขาต้องไปดำเนินการให้ทางโรงพยาบาลเพื่อยกสิทธิ์ให้เรา ฉีดได้ถึงแค่เที่ยงเท่านั้นแต่ตอนนี้10
เราก็ไปสิ
โมงเขาต้องไปส่งเรื่องเปลี่ยนสิทธิ์ก่อน ตอนนี้แบบวุ่นวายมาก แล้วเราไม่ได้เตรียมตัวที่จะฉีดวัคซีนเลยโอเคค่ะ ได้ค่ะ หนูพิมพ์ไลน์ค่ะพี่นะ คือตอนนี้พี่เขาอะก็ขายสิทธิ์วัคซีนให้เราเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องไปฉีดที่โรงพยาบาลลาดพร้าว
ตอนนี้
ตอนนี้ แต่ว่าฉันแค่งงเพราะเราขอไป2สิทธิ์แต่เหมือนมันได้แค่สิทธิ์เดียว
ฮะจริงปะเนี่ย
จริง ติดต่อคิวไว้แล้ว โอเคได้ค่ะ งั้นให้หนูคุยกับประชาสัมพันธ์เราเข้าไปได้เลยเนาะ เมื่อกี้คุณพี่เขาโทรมานะคะ ขายให้เราได้1สิทธิ์เพราะเขามีแค่1สิทธิ์ ตอนนี้เราต้องตามหาอีก1สิทธิ์เพราะว่ามันเร่งรีบมากทุกอย่าง
<laughs> ก็คือตอนเนี้ยยายแนนอะได้วัคซีนแล้วเข็มหนึ่งแต่ว่านัทอะยังไม่ได้ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่ายังไงนะคะ
นี่จ้าได้แล้วนะคะ
และนี่จ้าได้แล้วนะคะ
เย้เรา
สรุปเราก็ได้วัคซีนแล้วนะคะ ที่โรงพยาบาลลาดพร้าว
ลาดพร้าวค่ะ เพราะว่าเราไปซื้อสิทธิ์ต่อเขามานะคะ
ใช่เพิ่งรู้ว่ามีคนโพสต์ขายสิทธิ์เยอะมาก คือตอนแรกนะใจเสียมาก
ที่สุด
เพราะว่าแบบเรามีเวลาฉีดเพียงแค่1 วันทีนี้พอโพสต์ไปปรากฏว่ามีคนขายอ่ะเยอะมาก ซึ่งก็เป็นประสบการณ์ใหม่เป็นความรู้เหมือน่กันว่าแบบมีคนขายวัคซีนนะนึกออกปะแล้วเราก็เลยทันท่วงทีแต่ว่าการสลับสิทธิ์อะค่ะ
ใช จริง ก็ถือว่า
เวลาเราซื้อต่อจากคนที่ขายเนี่ยค่ะ คือเหมือนเขาลงทะเบียนซื้อไว้แล้วแหละ แต่เขาอาจจะยังไม่ได้รีบใช้
ไม่ได้ใช่
เขาก็จะขาย โดยการที่เราก็โอนเงินให้เขาไป แล้วเขาก็จะให้กรอกเลขเพื่อสลับชื่อเนาะกับทางโรงพยาบาลซึ่งขั้นตอนง่ายมาก
ใช่โอนกรรมสิทธิ์
ทำเสร็จภายใน 5 นาที
ใช่ค่ะ
ชื่อสิทธิ์วัคซีนก็จะเป็นของเรา ตอนนี้นะคะแนนก็รอฉีด ปวดไหมแก
ตอนนี้ยังน่าจะคืนนี้
เช้าวันที่ 25 นะคะ ก็คือหลังจากที่นัทกับแนนเนี่ยฉีดโมเดอร์นาไปเป็นไงน้ามีอาการล้าๆแขนแล้วก็อ่อนเพลียตลอดแต่ว่าไม่เป็นไข้
ส่วนของแม่ไม่เป็นไรเลยนะคะ เพราะว่าเรานอนเยอะ
แล้วก็พรุ่งนี้นะคะ แนนก็จะเป็นตัวแทนของนัทกับแม่มิวกี้เนี่ยไปยื่นเอกสาร
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าเราจะได้วีซ่าไหม
สู้ตาย
และวันนี้ก็มาถึงนะคะ ประกาศผลวีซ่า เดี๋ยวนะจะเริ่มโทรหาสถานทูตอิสราเอลแล้วมาลุ้นกันว่าวีซ่าจะผ่านไหม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพอดีจะโทรมาเช็คผลวีซ่าครับ
ขอเลขที่พาสปอร์ตค่ะ
เลขที่พาสปอร์ต AA ครับ927
ยังไม่อนุมัติค่ะ
ยังไม่อนุมัตินี่จะออกวันไหนนะคะเพราะตอนแรกเห็นทางสถานทูตบอกว่าผลจะแจ้งวันนี้ได้อะค่ะ
คุณจะเดินทางเมื่อไหร่อะคะ
เดินทางวันที่ 9 ครับ
อ๋อ ตอนนี้อิสราเอลคืองดการเดินทาง คือไม่รับนักท่องเที่ยวทั้งหมดอะค่ะ visa น่าจะไม่อนุมัติ
คือหนูจะบินไปดูนางงามอะค่ะแล้วที่ตอนนี้เขามีข่าวมาว่าถ้าเราซื้อตั๋ว MU อะค่ะเขาก็จะสามารถทำเรื่องยื่นพิเศษให้เราเข้าไปได้อะค่ะ
งั้นคุณต้องติดต่อหน่วยงานที่แจ้งคุณที่บอกประโยคนี้กับคุณนะคะ เพราะสถานทูตไม่รับทราบเลยสถานทูตได้แจ้งกับทางกระทรวงว่าไม่รับบุคคลอื่นที่ไม่ได้ถือพาสปอร์ตอิสราเอลให้เดินทางเข้าอิสราเอลอะค่ะ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
แล้วพาสปอร์ตคือจะส่งคืนหรือว่าต้องไปรับนะครับ
นะ
หรือว่าต้องไปรับนะครับ
นะ พี่แดน แม่มิวกี้อยู่ไหน
อยู่ในห้องน้ำ
หนูตรงมาบอกผลวีซ่าเลยนะ
ผมแอบด่วนถ้าไม่แก้ผ้าเราเข้ามาเลย
โอเค แม่หนูมาบอกผลวีซ่าพร้อมฟังผลวีซ่าหรือยังแม่อยู่ไหนเดี๋ยว ทำไมทำถึงอันนะ โอเคผลวีซ่าออกแล้ว
มาประกาศกันในห้องน้ำจริงๆเหรอเนี่ย
ให้ทายว่าได้หรือไม่ได้
ได้ดูหน้าละลื่นขนาดนี้
ผลก็คือ ไม่ได้ เอางี้แม่เอาแทนเราก่อนช่างหัว จบละ
ไม่ยอมอย่ายอมนิสาเรามันตัวแม่กันนะ
เราจะไปไหนจะมาเราเว้นวันหยุดของเราไว้แล้วตั้ง1 อาทิตย์
คลิปนี้จะเทไม่ได้ฉันจะทำทุกวิถีทางให้พวกเราทุกคนไปดูนางงามให้ได้
ชุดตัดต่อไหม
ตัดต่อขอให้มึงกับกูนะต้องนั่งดูกันอยู่ในห้องเราก็จะต้องทำให้เต็มที่ เพื่อแอน
ชิลีสกอตแคมเม
ตอนนี้วีซ่าอิสราเอลผ่านแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ
อุ้ยขอโทษค่ะดีใจมากค่ะหนูไปรับได้เลยไหมคะ
ต้องมาก่อนเที่ยงครับทันไหมครับ
ต้องเป็นตัวหนูไปเองไหมคะหรือว่าเป็นคนอื่นไปได้คะ
ก็ถือใบเสร็จมาต้องถือใบเสร็จมา
ค่ะงั้นหนูขอถามเพิ่มเติมอีกนิดเดียวได้ไหมคะเรื่องกักตัวค่ะเข้าประเทศไปแล้วต้องกักตัวอยู่ใช่ไหมคะ
ตอนเดินทางออกจากประเทศไทยเนี่ยจะต้องโดนตรวจ PCR หนึ่งครั้งถูกไหมครับ
ครับ
ภายใน72 ชั่วโมงพอไปถึงที่นู่นลงสนามบินปุ๊บจะโดนตรวจอีกหนึ่งครั้งรอจนได้ผลที่นู่นอาจจะเร็วช้าขึ้นอยู่กับจำนวนคนแล้วก็วิธีที่เขาตรวจด้วยแต่ปกติแล้วจะไม่เกิน24 ชั่วโมงช่วงเวลาเดียวนั้นนะคือการกักตัวถ้าเป็น negative คุณก็เข้าไปได้เลยโอเคนะครับ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ